โอเค หลังจากที่เราได้ แกะออกมาเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่าไม่มีอะไรที่ มีความเสียหายเลยนะครับ ก็คือครบทุกอย่างตามที่ทาง ร้านได้ส่งมานะครับ โอเค นี่มีให้เช็คด้วยนะว่ามีอะไรบ้างราคานี้ ซึ่งจริงๆราคาเต็มมันอยู่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ซึ่งผมบอกได้เลยว่าเซตนี้ราคา หมื่นสามพันห้าร้อย ครบมาก นะครับนะนี่ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee และ Google Barcode ตามนี้เลยนะครับ นี่ หลังจากรีวิว โอเค หลังจากรีวิว แอดไลน์แจ้งร้านพร้อมถ่ายรีวิว แจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทร เพียงเท่านี้ก็รับไปเลยของขวัญพิเศษจากทางร้าน โอเคครับ เดี๋ยวผมส่งไปทางคลิปเลยครับผม ถ้าทางร้านให้ของรางวัลผมจะส่งไปทางคลิปเลยครับ พร้อมลิงก์เลยนะฮะ <laughs> โอเค ก็ใครซื้อก็อย่าลืมนะครับที่จะ ส่งไปตามนี้นะครับ มีตามที่เขาบอกไปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ เอ่อ มีหลายรุ่นนะ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ พร้อมมีอุปกรณ์เสริม GoPro ขายแล้วนะครับ ตอนนี้ แถมแบบจุกๆผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับผม โอเค นะครับ ก็ถ้าทางร้านสนใจส่งกล้องตัวไหนมาให้รีวิวก็จัดมาได้เลยนะครับ พร้อมพร้อมรีวิวมาก เพราะนี้เรามี GoPro แปดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว เราจะมารีวิวตัวกล้องกันก่อนดีกว่าเนาะ รีวิวตัวกล้องกันเลย โอเค เรารีวิวตัวกล้องกัน นะครับ ตัวนี้เป็นตัว GoPro แปด ปี เอ่อ ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ปีไหนนะ ประมาณ สิบแปด หรือ สิบเก้า นะ น่า น่าจะ สิบแปด ขึ้นก่อนจะเป็น GoPro เก้า น่าจะ สิบแปด นะ ก็ตัวนี้เป็น GoPro แปด นะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เราก็จะมาแกะกันนะครับ แกะก็อันนี้สามารถใช้งานต่อได้นะครับ ในการห่อแพ็คของนะครับ ก็อย่าไปแกะแบบ ให้มัน <laughs> ให้นี่มาก โอเค หาจุดแกะ หาจุดแกะเนาะ กรรไกรเราก็มีนะ อืม นะ คือผมก็ไม่รู้อยู่ดีว่ามันจะต้องตัดมุมไหนอะไรยังไง ตรงนี้ก็คงต้องตัดแล้วแหละ นะครับ ไม่เป็นไร เราคงต้องตัดละ นี่ GoPro แปด นะครับ นี่พร้อมมี อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลส่วนลูกค้านะครับ น่าจะเป็นประกันนะ อันนี้หรือเปล่า อ๋อ ใช่ใช่ใช่มีประกันหนึ่งปี เนาะ เราก็ต้องไปเขียนตามที่เขาบอกไว้นะครับ เมทาแกรม โอเค อันนี้เป็น Hyper Smooth สองจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้มันออกมานานแล้ว ส่วน ส่วนที่ผมใช้อยู่ก็จะเป็น GoPro เจ็ด เนาะ อ่า นี่นะครับ แจ๋วเลย อ่า มันจะให้ดูรอบๆนะ มันจะให้ดูรอบๆก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ทั้งหมดเลยของตัวกล้องนะครับ โอเค นะครับ แกะตรงไหนเนี่ย เอ่อ อ๋อ นี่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  หมุนดูเองแท้ๆยังลืม เนาะ นี่แกะตรงนี้ ปุ๊บ โอเค แล้วก็ฉีกออก ฉีกออกนะครับ โอเค โอเค ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ GoPro แปด เออ คือแบบผิวสัมผัสมันหนืดมือมากทุกคน อ่า ผิวสัมผัสมันหนืดมือมาก อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดการใช้กล้องก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค เราก็จะถอดออกมาดูตัวกล้องกันก่อนนะครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ เพราะผมอยากรีวิวทั้งตัวกล้องแล้วก็ทางที่ร้านเขาให้มานะครับ อันนี้ก็สามารถแกะเปิดปุ๊บเป็นฐานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ เอ่อ ขาเหมือนกรอบขาหรือกรอบเนี่ยเหมือนกับเจ้า GoPro เจ็ด แล้วนะครับ นี่แบตก็แบตเตอรี่แกะไงนะ เอ่อแบตเตอรี่แกะไง เอ่อ ต้องดูนะว่าแกะยังไง ผมจำไม่ได้นะ ต้องแกะส่วนไหนวะ คู่มือเขามีบอกอยู่นี่ เดี๋ยวเราลองหาดูคู่มือนะครับ ว่าเป็นแกะแบตแกะอะไรยังไง ผมศึกษาดูอยู่นะ แต่ลืมดูรีวิวว่าแบตเตอรี่ของแปดเนี่ยมันตัวแกะแบตเตอรี่เนี่ยมันจะอีกแบบหนึ่งกันกับเจ้าตัวนี้ อ้าว นี่ไงแบตของกล้องนะครับ เอ่อ อืม แบตกล้องอยู่นี่ แล้วฉันจะแกะยังไง ให้ตายสิ แกะเหมือนแปดเหรอ หรือว่ากดเอา โอเค เราก็ได้หาวิธีการเปิดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ คือแกะตรงนี้ก่อน มันจะดูเหมือนแกะยากนะ แล้วก็สามารถดันออก ฐานออกหรือแกะวะ ต้องไปดูวิธีการแกะมานะ ซึ่งมันตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างจะแกะน่ากลัวหน่อย แล้วก็สามารถดันเปิดได้เลย โอเค นี่คือแบตนะครับ แบต เออ ผมไม่แน่ใจว่าจะเทียบกับตัวเจ็ดเนี่ย มันจะเท่ากันไหม โอเค แบตเจ็ดกับแปดใช้งานด้วยกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่ ตัวแบตเข้าไป นะครับ ไม่รู้ว่าต้องชาร์จแบตด้วยไหม หรือยังไง โอเค ก็เข้าใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค แล้วก็กดกลับมา แล้วก็เปิดฝั่งซ้ายนะครับ จะย้ายจากตัวกล้องเดิมนะครับ ที่อยู่ฝั่งขวาจะอยู่ฝั่งซ้ายแทน อ่า โอ้ย ใช้งานได้ ใช้งานได้ละ แบตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ้ย แบตกี่เปอร์เซ็นต์วะ เดี๋ยวฟิล์มแกะตรงไหนวะเนี่ย อืม ฉันก็ลืมลอกฟิล์มเลยสิ โอเค ก็จะเซตค่าของภาษาต่างๆนะครับ ไม่มีไทยแน่นอน ต้องเป็นอังกฤษ โอเค รู้สึกว่ามันจะ smooth มากเลย By using GoPro Off ก่อน จี พี เอส โอเค อันนี้พอเข้าใจได้ โอเค Skip Setup ก่อน โห Hyper Smooth Boot นี่ก็แจ๋วเหมือนกันนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปชาร์จแบตนะครับ โอเค ขอตัวไปชาร์จแบตเพื่อ เอ่อ ลองนะครับ ทำคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าตัว GoPro แปด ที่แตกต่างกับตัว เจ็ด เยอะ ไม่มากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะของกันต่อดีกว่าว่าเป็นยังไง โอเค สำหรับเจ้าตัวนี้ก็จะมีตัวชาร์จกับฐานมาให้นะครับ ฐานแท้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ฐานแท้กับสายชาร์จมาให้แบบนี้เลย เป็นสายชาร์จธรรมดาไม่ใช่สีน้ำเงิน fast charge นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะขอแยก ที่แกะเนี่ยไป ไว้ ข้างๆก่อนนะครับ โอเค มาในส่วนของ ตัวแบตเตอรี่สำรองกันดีกว่า ตัวแบตเตอรี่สำรองก็จะ ประมาณนี้ แกะตามสไตล์เรา โอเค ก็จะมีหัวชาร์จมาให้นะครับ หัวชาร์จนี้สามารถชาร์จได้สองอันนะครับ เมื่อไฟสีส้มคือกำลังชาร์จนะครับ เมื่อไฟสีเขียวคือเต็มแล้วนะครับ อันนี้ผมมีประวัติการใช้งานมาอยู่นะครับ และนี่ก็คือแบตสำรอง หนึ่งอันนะครับ เอาก็เอามาจากด้านหลังเลย นี่นะครับ แบตสำรอง โอเค แล้วก็จะแกะมาให้ดูกัน อืม โอเค ประมาณนี้ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไป test ตอนรับรถ เปลี่ยนท่อแล้วเนาะ นี่เราก็ใส่ประมาณนี้ อ่า ใส่ได้สองทางเลยนะ โอเค เดี๋ยว มีอะไรมาให้อีกไหมอ๋อ มีสายชาร์จมาให้อันหนึ่งนะครับ สีเดียวกันกับอันเมื่อกี้เลย ซึ่งก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับ ให้เราอ่านภาษาอังกฤษ นะครับ เยอะแยะมากมาย ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ รีวิวสิ่งถัดไปที่เราต้องรีวิวต่อเรื่อยๆนะครับผม ที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ย อ๋อ น่าจะเป็นตัวเคส ใส่ด้านข้างเนาะ แกะฝั่งไหนไปแล้ววะเมื่อกี้ ไม่เป็นไร ตัวเคสใส่ด้านข้างกับ GoPro นะครับ ซึ่ง มันต้องแกะอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสีด้าน อ่า ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ โอเค ก็จะต้องใส่กับฝั่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้สามารถ ต่ออะแดปเตอร์นะครับ อ่า ต่ออะแดปเตอร์ได้ โอเค ก็เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน โอเค มาที่ เคสกันน้ำของเราดีกว่า อืม อันนี้ต้องตัด หัวนะครับ อ่า ผมจะรีวิวคู่ไปกับอะแดปเตอร์เลย เออ ไม่ใช่อะแดปเตอร์ คู่ไปกับตัวฟิลเตอร์ ป้ายน้ำเลยนะกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อืม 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 แกะยากมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ฟิลเตอร์ ไม่ใช่ฟิลเตอร์ กรอบกันน้ำ อืม กรอบกันน้ำแล้วนี่คือฟิลเตอร์นะครับ เราก็จะตัด ตัด อืม ตัดตรงไหนวะ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเค ฟิลเตอร์กันน้ำ ไม่ใช่ฟิลเตอร์ เปลี่ยน เปลี่ยนสีนะครับ อ้าว ทำไมมันดูใหญ่จังวะ อ๋อ ใส่ประมาณนี้ โอเค ก็จะประมาณนี้เนาะ ฟิลเตอร์ อืม ฟิลเตอร์อยู่ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปรีวิวชิ้นต่อไปกันนะครับ ก็คือตัวนี้ นะครับ ซึ่งน่าจะเป็น เอ่อ ตัว กันหน้ากันหลังนะฮะ หรือเปล่า อืม อ๋อ ใช่ ตัวฟิล์มนะครับ ตัวฟิล์มของ GoPro ครับ อันนี้ก็แพงใช้ได้นะ อันนี้ แล้วก็มีผ้าเช็ดมาให้ด้วย ปึ๊บ อืม อันนี้น่าจะฟิล์ม ฟิล์มหน้า เดี๋ยวเราค่อยติดกัน อันนี้ ค่อนข้างที่ต้องใช้ฝีมือพอสมควร เราจะยังไม่ติดนะครับ เก็บไว้ก่อน อันนี้ก็ของฟิลเตอร์เนาะ อืม เราเก็บไว้ก่อน ค่อยติดนะครับ โอเค อันนี้เก็บไว้ อืม โอเค มาถึง SanDisk นะครับ เป็นตัว Memory Card นะครับ ของ SanDisk นะครับ เราก็จะไหนมีประกันมาให้ไหม ไม่น่ามีเนาะ ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว อ๋อ นี่ไงประกันเขาอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราแกะเราก็ต้องระวังหน่อยนิดนึง เอ่อ ตัวตัวนี้มันจะมีแกะประมาณว่าให้มันพองนะ แล้วเราก็จะแกะออกได้ โอเค นะ ตัดกันเลยดีกว่า อืม ต้องตัดตรงไหนวะ ผมไม่ ผมไม่ค่อยรู้เหมือนกันนะ มันฉีกได้ไหมอะ ลองฉีกดูดีกว่าเนาะ เพื่อเราจะได้ลองเช็คดู พอดีผมมีเล็บพอดีนะครับ โอเค ก็ โอเค ประมาณนี้ ฉีกเอาเลย ง่ายดี อ่า เพื่อเอาตัว Memory Card ออกมา ซึ่งตัวผมเนี่ยใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยแบบว่า เอ้ย ไม่ ไม่ได้ใช้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เลยค่อนข้างที่จะไม่ต้องจำเป็นจะต้องใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ย เจ้าตัวนี้เนาะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เจ้าตัวนี้ ใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวมา แล้วก็จะใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เราก็จะแกะ อืม ใส่ memory ตรงนี้นะครับ ใส่ไปเลยส่วนอะแดปเตอร์ก็น่าจะต่อตรงนี้นะ อะแดปเตอร์แปด โอเค โอ้โห อึ๊บ เราก็จะเปิดเครื่อง โอเค อืม เอาผมก็อัปเดตไปแล้วนี่ โอเค มาแล้วนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือเห็นไหม อัดได้ โอ้ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ก็จะอัดได้หนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกล่องใหญ่กันเลยดีกว่า อ่า นี่คือกล่องใหญ่ของเรา งานสุดท้ายของเราละ ครั้งนี้กล่องใหญ่ อ่า โอเค โอ้โห ตอนดูในรูปอะผมไม่คิดว่าผมจะได้อุปกรณ์กล่องใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย ขออภัยถ้าเกิดกล้องเอียงด้วยนะครับ โอเคเราก็มาเปิดกล่องกันเลย เปิดกล่องเปิดกล่อง ปึ๊บ อื้อหือ อุปกรณ์แต่ละอย่าง ครับ อันนี้ก็จะเป็นฐาน ต่างๆมากมาย ฐานเกี่ยวอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมือ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายรัด หน้านี้จะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ จำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้เป็นสำหรับติดรถนะครับ สำหรับสายที่รีวิวรถนะครับ เหมาะมาก อันนี้ก็จะเป็นฐานทั้งหมด อ่า ฐานทั้งหมด อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นรัดหัวนะ อืม นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ฐานตัว ตัว วาย อันนี้ก็จะเป็นฐานอีกแบบหนึ่ง อืม โอเค มา เรามาดูอันนี้ ทุ่นลอยน้ำนะครับ เอ่อ แล้วก็จะมี อู้ ขาสามเหลี่ยม ขาสามอันนะครับ แล้วก็จะมี อันนี้ไม่รู้ว่าถุงใส่อะไรกันน้ำเหรอ ผมไม่แน่ใจว่าคือถุงอะไรนะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร เซลิก้าเจล อันนี้เป็นขากล้องนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับการรีวิววันนี้ก็จะดูยาวหน่อยนะ ซึ่งของค่อนข้างจะเยอะนะครับ ราคาประมาณ หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ก็จะมีของประมาณนี้ โอเค ก็ นี่ฝากเพจนะครับ เพจ เพจนี้ เพจนี้สามารถสั่งซื้อได้ทาง Lazada นะครับ แล้วก็ Facebook Google ตามนี้ได้เลยนะครับ โอเค เขาไม่ได้จ่ายนะ แต่ช่วงนี้ก็ช่วยๆกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝาก รีวิวเจ้าตัวกล้องนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับการรีวิว Unboxing ของวันนี้ โอเค สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย